สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในปัญญาจารย์บทที่แปดนะครับข้อเก้าถึงสิบสามผมให้หัวข้อว่าคนชั่วในโลกแห่งความจริงพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าบรรดาการนี้ข้าพเจ้าเห็นหมดแล้วเมื่อข้าพเจ้าสนใจในกิจการทุกอย่างที่เขากระทำกันภายใต้ดวงอาทิตย์มีวาระซึ่งคนหนึ่งมีอำนาจเหนืออีกคนหนึ่งที่จะมาทำอันตรายเขาข้าพเจ้าได้เห็นคนฝังคนอธรรมผู้ซึ่งเคยเข้าออกในสถานที่บริสุทธิ์และมีคนสรรเสริญเขาในเมืองที่คนอธรรมนั้นเองกระทำสิ่งเช่นนั้นนี่ก็อนิจจังด้วยเพราะการตัดสินการกระทำชั่วนั้นเขาไม่ได้ลงโทษโดยเร็วเหตุฉะนั้นใจของบรรดาของมนุษย์จึงมีเจตนามุ่งที่จะกระทำความอธรรมแม้ว่าคนบาปทำชั่วตั้งร้อยครั้งและอายุของเขายังยั่งยืนอยู่ได้ถึงกระนั้นข้าพเจ้ายังรู้แน่ว่าสวัสดิมงคลจะมีแก่คนทั้งหลายที่ยำเกรงพระเจ้าคือความยำเกรงต่อพระพักตร์พระองค์ข้อสิบสามได้กล่าวว่าแต่ว่าจะไม่เป็นสวัสดิมงคลแก่คนอธรรมอายุของเขาเป็นดังเงาจะไม่มียืดยาวออกไปได้เพราะเขาไม่ยำเกรงต่อพระพักตร์พระเจ้าพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้กล่าวถึงความจริงสี่สิ่งด้วยกันครับเกี่ยวกับคนอธรรมคนชั่วในโลกของความจริงหนึ่งมีคนชั่วที่ใช้กำลังข่มเหงคนอื่นตอนนี้ในช่วงปีที่เราอยู่เวลานี้เนี่ยนะครับรัสเซียก็ข่มเหงประเทศยูเครนเนื่องจากว่าตัวเองมีอำนาจที่เยอะกว่าเราก็ไม่รู้ลึกๆจริงๆว่าเป็นยังไงแต่เท่าที่เรารู้ข่าวข่าวกันเนี่ยครับเราก็รู้ว่าเพราะยูเครนกำลังจะไปขึ้นกับนาโต้ใช่ไหมครับและเมื่อยูเครนจะขึ้นกับนาโต้รัสเซียซึ่งเป็นลูกพี่ก็รู้สึกว่าเสียหน้าและอีกอย่างหนึ่งเมื่อนาโต้มาประชิดดินแดนของตัวเองรู้สึกว่ามันจะอันตรายแต่จริงๆแล้วผมก็เชื่อว่านาโต้คงไม่ไปรบอะไรกับรัสเซียหรอกครับมีแต่รัสเซียแหละครับที่อยากจะรบกับคนอื่นเราเห็นว่าคนชั่วใช้กำลังข่มเหงแล้วเราดูประเทศรัสเซียกับประเทศยูเครนเนี่ยครับยูเครนมีประชากรแค่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองไอ้สี่สิบสี่ล้านนั่นเองน้อยมากขณะที่รัสเซียมีหลายร้อยล้านนะครับดังนั้นเองเนี่ยนะครับเราก็จะสังเกตว่ารัสเซียเมื่อมีอำนาจมากก็จะข่มเหงคนตัวเล็กปลาใหญ่กินปลาเล็กอันนี้เป็นเรื่องจริงที่พระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับข้าพเจ้าเห็นมาหมดแล้วมีคนที่มีอำนาจข่มเหงคนที่อำนาจน้อยกว่าอาการที่สองครับมีคนชั่วที่ซึ่งดูเหมือนเคร่งศาสนาพระคัมภีร์ในข้อสิบบอกว่าข้าพเจ้าเห็นเขาฝังคนอธรรมผู้ซึ่งเคยเข้าออกในสถานบริสุทธิ์ซึ่งหมายความว่าไงครับคนพวกนี้เนี่ยก็นับถือศาสนาและพระคัมภีร์บอกว่าและมีคนสรรเสริญเขาจะสังเกตว่ามีคนชั่วหลายคนที่คนอื่นไม่รู้ว่าเป็นยังไงเรารู้ว่ามีคนชั่วบางคนเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ดีแล้วก็หลอกลวงคนอื่นด้วยความจริงข้างในนั้นแต่มาด้วยความชั่วช้าอันที่สามครับพระคัมภีร์บอกว่าแม้ว่าคนบาปทำชั่วตั้งร้อยครั้งอายุเขายังยั่งยืนอยู่ได้พระคัมภีร์กำลังบอกว่าคนชั่วบางคนอายุยืนนานมากนะครับดังนั้นเองอย่าคิดว่าคนชั่วเนี่ยนะครับจะอายุไม่ยืนนะครับบางคนก็อายุยืนมากแถมคนดีบางคนอายุไม่ยืนด้วยนะครับแต่งั้นก็ตามสิ่งที่เรารู้ในจุดนี้ก็คือว่าพระคัมภีร์บอกว่าแต่ยังไงก็ตามข้าพเจ้ายังรู้ว่าไม่ เป็นสวัสดิมงคลแก่คนอธรรมสุดท้ายมันก็อันตรายนั่นคือประการที่สี่ที่จะพูดก็คือปลายทางของคนชั่วจบไม่ดีถึงแม้ว่าดูเหมือนว่าในยุคของเขาจะจบดีก็ตามผมยกตัวอย่างสตาลินเนี่ยนะครับสตาลินนั้นอยู่ในยุคของเขาเขากลบเกลื่อนทุกคนให้คิดว่าเขาเป็นฮีโร่ของรัสเซียแต่หลังจากที่เขาจากโลกนี้ไปความชั่วของเขาเปิดเผยออกมาและพระคัมภีร์บอกเลยครับว่าไม่สวัสดิมงคลแก่คนอธรรมเพราะว่าเมื่อเขาจบชีวิตจากโลกนี้ไปรูปปั้นของเขาถูกรื้อทำลายสิ่งที่เขาเองเคยสร้างมาถูกคนอื่นประณามแต่ว่ายังไงก็ตามเขาอาจจะไม่ได้ยินนะครับเพราะเขาอยู่ในนรกเรียบร้อยแล้วผมกล้ากล่าวว่าอยู่ในนรกแน่เพราะว่าเขาฆ่าคนในยูเครนไปประมาณเกือบ สามจุดเก้า ล้านคนดังนั้นเองสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาเองต้องรับผลแน่นอนนะครับพระคัมภีร์ได้บอกว่าสวัสดิมงคลจะมีกับคนที่ยำเกรงพระเจ้าสำหรับเราคนที่ยำเกรงพระเจ้าเราจะรับพรจากพระเจ้าแน่นอนแม้ตอนนี้อาจจะถูกข่มเหงแม้ตอนนี้เราอาจจะถูกคนอื่นดูหมิ่นเหยียดหยามหรือแม้ตอนนี้เราเองอาจจะพยายามทำตามพระทัยของพระเจ้าที่สุดกำลังของเราและดูเหมือนไม่มีอะไรดีขึ้นก็ตามแต่ขอบคุณพระเจ้าครับคนยำเกรงพระเจ้าได้รับพรแน่นอนขอพระเจ้าอวยพรครับ